14ณตอนนั้นมา โอ้พวกเราจะทำอะไรดีครับ ผมไม่รู้เลย โอ้ ไม่รู้เหมือนกันนะดิ เออพวกเราจัดการหนอนตัวนั้นได้แล้ว
อยากรู้จังเลยว่าจะมีตัวอะไรมาอีก
เออ นี่แน่ เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ โอ้ เดี๋ยวทำไมคุณตายกันหมดเลย โอ้ไม่นะ อย่าบอกนะว่า หลังจากนั้น โอ้ เจ้าง่าขนพวกโง่ พวกแกนะมันโง่กระจอกมากๆเลยลูกกระจอก ลูกกระจอก ลูกกระจอกว่ะ เด็กมั่ม ขาทิ้ง ฉันน่ะ จะกลับแกได้ที จะพูดทรยศ สมน้ำหน้าในที่สุดแกก็ตายไม่มีวันฮะ ไม่มีวันหรอกฉันจะฆ่าแก ก็มาดิไอ้ลูกสมุนกระจอก ว้าว Who are you ฉันน่าพุ่งชน ว้าว ไม่อะไรของนายเนี่ย ชนมัม ได้ได้ได้ ได้ดีใช่ไหม เยี่ยมเด็กแม่ง ย่า โอ้ยรับนี่ไป เนี่ย ฉันมีเพื่อนแล้วนายล่ะเกิดมายัง เดี๋ยวนายก็รู้ ความสามารถ ฉันมาแล้วย่า สโล โอ้ นาย จะโหดเกินไปแล้ว ถ้าโหดเกินขนาดนี้ โอ้ my god เชโต โอ้มันเกิดอะไรขึ้นกัน เฮ้ยใครปักนายใครทำนายเนี่ยล่ม ลม ปักใจหัวเลย ฮะไม่มีใครปักลูกก็ไม่ โอ้ ใกล้ตายแล้วพอดีทุกคน ทำไมนายไม่พูดเลยล่ะ ตายเหรอ ใช่ชื่อ ยอดเยี่ยมเลย จะ ออกไปซะ ขวางทางว่ะนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่ออกไปเลย ค่ะ โอ้ นั่นใครอ่ะ ไม่แน่หูปากอะ พวกกูยังไม่ตายแล้วเนี่ย นี่แหละ ไม่ ไม่ อยากฆ่าฉันเลยนะ แอปเปิลจ้าเจ้าแอปเปิล อาจจะว่านี่แหละโอ้ย สม ยา เฮ้ยนาย เอ้ยนายฆ่าเพื่อนตัวเองย่านี่ ย่า วะ โอ้ ไม่นี่พลังติกรามคอนี่แน่เหรอ อย่าทำฉันเลยพี่อย่าทำผม ทำผมเป็นสาวเป็นน้องพี่ แอปเปิ้ล โอ้ จะถึงนี่แน่ โอ้ย โอ้ยนี่แน่ ว้าว เข้ามาสิ นี่แน่ นี่แน่ ไม่ เอ๊ะจะเกิดมาได้ จาเนี่ย ตายที่สุดแกก็ตายแล้วนี่ โอเคกระจอกมาก เพื่อนฉันยังไง ฉันไม่ต้องการเพื่อนด้วย ฉันต้องการแค่ความพวกแก ตายกันซะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ไม่นะ รับไปอ้าว รับศพนี่ไปเลย จะมาหาฉัน ฟื้นฟูตัวเองได้เว้ย เชื่อ ฉันก็ด้วยนะ ฉันฟื้นมันที่นี่เพื่อจะกันแกไงล่ะ ที่แน่ อ๋อนี่ นี่ในหุบปากอี ฉีดโอ้ยมันฟื้นตัวเองได้จริงว่ะ รับไป หายนั่นหายย่า ไหนจะโหดเกินไป แล้ว โอ้ย กันตายดีกว่าเป็นสวรรค์แล้วกู ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ไปด้วยไปด้วยโว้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  เฮ้ยพวกเราได้เกิดใหม่อ่ะพวกเราได้เกิดใหม่เฉยอ่ะพระเจ้าบอกว่าให้พวกเรามาเกิดใหม่เดี๋ยวพระเจ้าแล้วไอ้ป้าน่ะ เขาบอกมันตกนรกตายไปแล้วมันตกนรกตายแล้ว ก็แอปเปิลอะเราไม่น่าเชื่อใจแอปเปิลอะ ใช่แอปเปิลพาเรามาตายเอ๊ะเดี๋ยว แอปเปิลไม่เคยฆ่าเรานี่ โอ้ใช่แล้วเขาไม่เคยฆ่าเรา <gasps> อย่าบอกนะว่า นั่นมัน แอปเปิลโดนผีสิงเหรอ น่าจะใช่ เดี๋ยวฉันว่าไม่ใช่ละ เพราะเด็กแอปเปิลยังดีอยู่เลยอย่าบอกนะว่า แอปเปิลโดนควบคุมอ่ะ ใช่ ผมยังเห็นข้างหลังของ พี่แอปเปิลอยู่เลยอ่ะมันมีอะไร มันมี ตุ่มแดงๆอ่ะเฮ้ยแล้วมันก็ระเบิดกับโกคันหายไปเลยอ้าว ไม่ตอนฆ่าพวกคุณเสร็จอ่ะ แล้วผมก็กำลังยังไม่ตายใช่ไหมแล้วผมก็ฟื้นกลับมากลายเป็นพี่แอปเปิลอ่ะแล้วพี่แอปเปิลก็สู้กับ พี่ไอคิวอ่ะ แล้วพี่ไอคิวก็กลายร่างเป็นพี่เขียวแล้วพี่เขียวก็ แล้วหนูก็เห็นพี่เขียว ฆ่ากับ คู่กับแอปเปิลอยู่แล้วแอปเปิลกับพี่เขียวก็ตายคู่เลย อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อจริงๆฉันตายก่อนจริงๆฉันตายก่อนนะใช่ใช่เพราะฉันตายก่อนอันนี้ก็ตายสองอันนี้ก็ตายสาม ผมตายสี่ ตายห้าตายหก ฉันตายเจ็ดแล้วฉันก็เกิดใหม่ได้ เพราะฉันมียาแอปเปิลแต่ไอแอปเปิลอะไร มันก็มียามันโคตรเก่งอะมันเกิดใหม่ได้ไงวะขนาดจะเตะกล้ามคอมันตายแล้วนั้นเนี่ยมันยังเกิดใหม่ได้เลยอะ มันจะโหดเกินไปปะเนี่ย โอ้ใช่แล้ว โอ้ยฉันว่าพวกเราเลิกพูดกับเรื่องไร้สาระของไอแอปเปิลกันเถอะนะ ใช่ใช่ใช่โอ้ใช่แล้วครับโอ้ ว่าแต่ไอแอปเปิลมันจะมา เดี๋ยวว่าแต่ไอแอปเปิลมันจะขึ้นสวรรค์ไหมวะ เพราะจริงๆมันไม่ได้ทำเรามันโดนควบคุมไง อะไรวะเนี่ย ทำไมหัวนายแข็งแกร่งจังเลยเนี่ยดูดิทำแขนฉันหักเลย มันเกิดใหม่สบาย โอ้ แล้วก่อนนะได้ยินเสียงแป๊บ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 อ้าวโห ชัดเจนย่า ฉันเกิดใหม่แล้ว เจ้าบอกว่า ได้ยินที่พวกนั้นพูดว่าฉันถูกควบคุมใช่ไหม ใช่ใช่ จริงๆฉันไม่ได้ขู่ควบคุมหรอกไงไอ้โง่ไอ้โง่ ไอ้โง่ เนาะ น้องฉันใช่ ลุยเลยเพ่ใช่ ลุยเฮียตีแน่เอ้ย นี่เอ้ยตีแน่ คือ แผนอะ เทพทูอยู่แล้ว เดี๋ยวอะไรอ่ะโอ้พระเจ้าเห็นอย่างนั้นแล้วแม่งอยากให้พวกมันไปเกิดใหม่เลย เฮ้ย ไม่แน่ นี่แน่นี่แน่ โอ้ทำไมเหลือแค่ผมเนี่ยจ้า เฮ้ยจะมาอะไรน้องฉัน ย่า กูไปไหนมานะ ตื้อดื้อตื้อดื้อดึงตุ้งตอดดังตุ้ง ตุ้ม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  เออ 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 กระจอกว่ะ กระจอกย่า ย่า ฮ่า ใครน่ะ พวกแกไม่มีวันหนีออกไปได้หรอก งั้นมันก็เอาศพไอ้ งั้นมันก็เอาศพไอ้แค่นี้ไปแดก จ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยศพวะ โอ้ยไม่นะ เฮ้ยย่า เว้ย ว้ายหลบก่อนนี่แบบที่แท็กโทนี่แน่ เกือบโดดโดดโดดแล้วเท้าเตะพิฆาตอสูรนี่แน่เตะหน้าฉัน กล้าเตะหน้าฉันอย่างนั้นเหรอแต่ฉันก็ยังไม่ตายเว้ย นี่แน่โอ้ยไปเลย ย่า ว้าวทู ตีปล่อยฉันดีนะ โอ้ตุ้ม ตุ้ม ตะกดาตะกดาตุ้มตะกดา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 ตุ้มตะกดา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 ตุ้มตะกดาตะกดาตะกดา ฮะ พวกนั้นมันกระจอกแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ ทู เฮ้ย เธอนี่เอาเป็นหนึ่งไป ดูไว้ Yeah ปัดเป่าปัดเป่าปัดเป่า เราห้ามดูว่า me you have one know what happened me มา เฮ้ยเดี๋ยวเราเกิดใหม่เหรอ แล้วตัวนั้นมันก็ตายแล้วมันคือตัวอะไรกันนะอยากรู้จัง ฉันว่ามันต้องเป็น บอสของเจ้าหนอนตัวนั้นแน่ๆบอสของเจ้าหนอนตัวนั้นหรองั้นเหรอ ฉันว่าไม่ใช่หรอกฮะทำไม เพราะว่ามันฆ่าลูกของตัวเองไงฉันเห็นนะ เห็นกันแบบตายด้วยนายตายแล้ว ฉันตายแล้วแต่ฉันก็ยังเห็นมันอยู่นะ จะว่าไปแล้วนายรู้จัก เจ้าหนอนตัวนั้นไหมที่มันชื่อว่า เจ้าแฮมแมนฮามาแน่นว่าแล้ว ฉันรู้จักเจ้าหนอนนั่นมาดีที่สุดเพราะฉันเคยเป็น เพื่อนกับมันไงล่ะ งั้นนายก็ไปอยู่กับมันเลยใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ไหม ไอคิว หุบปากแล้วก็ไปนอนในนรกซะนี่เลยโอ้ ทำไมคุณต้องทำอย่างนี้ด้วย ฮะ ฉันไม่ใช่คนไอเขียวเหมือนที่พวกแกคิด เอาศพไปแดก ตื้อ ดีแน่สามารถควบคุมศพทุกอย่างได้เว้ย โอ้ ชั่วโง่ เอ้ยนายเนี่ย เอ้าแอะ ไม่รู้จักฉันมากแย่ ตายสักทีไป แค่นี้